โอเคครับสำหรับช่วงนี้นะครับก็จะเป็นขั้นตอนของการฝึกปฏิบัติในงานพิมพ์ภาพแล้วนะครับสำหรับวันนี้คุณครูก็จะพาหนูนะครับมาฝึกงานพิมพ์ภาพจากนิ้วมือและมือของเรา งานพิมพ์ภาพจากเศษวัสดุ และงานพิมพ์ภาพจากวัสดุจากธรรมชาตินะครับอ่าจากนิ้วมือของเราและมือของเราก็แน่นอนแหละนี่ครับใช้มือและก็นิ้วมือของเราเป็นแม่พิมพ์นั่นเองนะครับต่อไปนะครับจากเศษวัสดุนะครับนี่คุณครูก็ได้เลือกเอาเป็นอ่าฝาขวดแล้วก็ฝาปากกานะครับ นี่เลือกมาสองอันต่อไปจากวัสดุธรรมชาตินะครับนี่คุณครูก็หาได้ง่ายๆที่บ้านทุกคนก็น่าจะมีอยู่แล้วนะครับนั่นก็คือใบไม้ แล้วก็ดอกไม้นะครับนี่คุณครูก็เลือกมา โอเคนะครับอ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์คร่าวๆกันก่อนนะครับที่เราจะใช้ในงานพิมพ์ภาพนะครับอย่างแรกเลยนะครับนี่สีโปสเตอร์นะครับ ทำไมถึงต้องใช้สีโปสเตอร์เพราะเนื้อสีโปสเตอร์เขาจะเข้มข้นกว่านะครับเจ้มจนกว่านั่นเอง ถ้าใช้สีน้ำนะครับสีน้ำของเขาเนี่ยมันจะเนื้อสีมันจะเบาบางนะครับไม่เหมาะที่จะเอามาทำเป็นงานพิมพ์เนาะเพราะว่าเวลาที่เราเอาไประบายกับใบไม้แล้วเราเอาใบไม้มาแปะบนกระดาษเนี่ย มันจะไม่ค่อยติดนะครับอ่าต่อไปก็คือกระป๋องนะครับนี่กระป๋องใส่น้ำแล้วก็ต้องมีพู่กันนะครับพู่กันอันนี้คุณครูก็เลือกใช้เป็นอ่าพู่กันปลายแบนนะครับ เพื่อที่จะระบายได้รวดเร็วยิ่งขึ้น ถ้าใครมีเป็นปลายกลมก็ได้นะครับต่อไปคือจานสีครับจานสีคือเราจะใช้สี เทลงไปนะครับแล้วก็ผสมเราจะไม่ตักจากขวดสีนะครับเพราะมันอาจจะทำให้สีในขวดเนี่ยมันเปรอะเปื้อนสีอื่นได้ ต่อไปนะครับคือดินสอหรือว่า ผ้า เช็ดพู่กันนะครับเพราะว่าเราจะต้องเช็ดพู่กันก่อนที่จะระบายอันอื่นเนาะไม่งั้นสีมันก็จะปนกัน มั่วไปหมดนะครับฉะนั้นอันนี้สำคัญมากเผื่อมือเราเปื้อนเราก็จะได้เช็ดด้วยนะครับอ่ะโอเคละ ดินสอนะครับจริงๆจำเป็นไหมคุณครูจะเอามาเขียนหัวข้อเฉยๆนะครับเขียนหัวข้อให้เรียนดูว่าอ่ะอันนี้งานพิมพ์ภาพจากนิ้วมืออันนี้งานพิมพ์ภาพจากเศษวัสดุอันนี้งานพิมพ์ภาพจากวัสดุธรรมชาตินะครับนักเรียนจะได้แยกออกจริงๆงานพิมพ์ภาพเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมีดินสอนะครับเพราะว่าเราใช้เป็นพวกแม่พิมพ์อันนี้อยู่แล้วเนาะนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาลงมือกันเลยนะครับ อ่ะคุณครูก็จะทุลักทุเลสักนิดหนึ่งนะเพราะว่า คุณครูจะต้องถือกล้องไปด้วยนะครับแล้วก็ถ่ายไปด้วย อ่ะเดี๋ยวคุณครูเขียนหัวข้อก่อนนะครับ เดี๋ยวครูแบ่งให้เป็นสามช่องแล้วกันเนาะ นักเรียนจะได้เห็นชัดๆนะครับ จริงๆก็ใครจะทำเป็นรูปแบบอื่นก็ได้นะเป็นรูปภาพอื่นเป็น ตัวหนอนเป็นอะไรก็ได้แต่ว่านี้ครูให้เรียนเห็นชัดๆนะครับ นี่ครูเขียนให้จาก ครูเขียนได้ย่อนะครูเขียนว่านิ้วมือนะครับ อ่า นี่เห็นไหมครับ โอเคเดี๋ยวครูใช้สีแดงขีดขั้นดีกว่าจะได้เห็นชัด สีแดงขีดมาปั๊บนี่ ปั๊บ อ่า ต่อไปนะครับ จากธรรมชาติ ครูเขียนย่อๆนะครูเขียนว่าธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติ โอเค และสุดท้ายนะครับคือจากเศษวัสดุนะครับ ครูเขียนสั้นๆว่าเศษวัสดุนะครับ นี่อ่า ใครจะทำเป็นช่องตามคุณครูก็ได้นะนะครับนักเรียนก็จะได้แยกประเภทออกให้มันเห็นภาพชัดเจนแบบนี้ไปเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวคุณครูจะสาธิตนะครับ การใช้นิ้วมือก่อนแล้วกันนะครับนิ้วมือและมือของเรานะครับใช้เป็นแม่พิมพ์เนาะ อ่า จริงๆมันต้องใช้พู่กันระบายไปที่นิ้วมือกับมือของเรานะครับแต่ว่าคุณครู ขออนุญาตนะครับใช้นิ้วจุ่มแบบนี้เลยเพราะว่าคุณครูถือกล้องด้วยเนาะ นะครับอ่า ให้ความรู้สึกเหมือนเวลาเราไปทำบัตรประชาชนน่ะนักเรียน เขาจะมีปั๊มลายนิ้วมือแบบนั้นเลยครับ นะ ก็เรียกมานะครับ คุณครูก็เวลาวิธีการปั๊มเนี่ยก็ใช้นี่แหละนะครับ แต่อย่าปล่อยนานนะครับไม่งั้นสีมันจะแห้งนะนักเรียนดูนะ คุณครูก็จะปั๊มลงไปนะครับ อ่ากดลงไปเบาๆนะครับไม่ต้องกดแรงอะไรมากนะครับเสร็จแล้วเราก็ยกมือขึ้น นี่ ได้แล้วนะครับงานพิมพ์ภาพจากนิ้วมือเย่ เห็นไหมครับ อ่าแค่นี้เอง เราก็ ทำต่อกันไปเรื่อยๆเป็นรูปร่างอะไรต่างๆได้ตามที่เราตามที่เราอ่าอยากทำนะครับ แต่งานพิมพ์ภาพเนี่ยเราจะกดลงไปแล้วยกขึ้นนะครับไม่ใช่ว่าเราเอานิ้วเราไปกดแล้วลากถูเป็นรูปภาพนะอันนั้นไม่ได้นะครับอันนั้นไม่ใช่งานพิมพ์นะลูกอันนั้นจะกลายเป็นงานวาดทันทีนะครับงานพิมพ์คือกดและปล่อย นะครับกดและปล่อย เราจะไม่กดแล้วลากปืดเป็นตัวการ์ตูนอะไรไม่ได้นะครับอันนั้นเขาเรียกว่างานวาดลูกนะครับฉะนั้นอย่าสับสนนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวครูขอเปลี่ยนสีบ้างนะครับเมื่อกี้ ไปสีน้ำเงินอันนี้มาสีแดงบ้าง ค่อนข้างเหลวนะ หนูก็จะ ปั๊มลงไปนะครับแบบนี้กดลงไป และอีกอันหนึ่งนะครับ คุณครูก็จะ กดลงไปแบบนี้ อ่า เห็นไหมครับ นี่ ก็จะเริ่มเป็นรูปร่างแล้วนะครับอันนี้คุณครูก็จะทำเป็น กังหันนะครับทำเป็นกังหันนั่นเอง แบบนี้นะครับเสร็จแล้ว เราก็สามารถแต่งเติมได้นะครับ ก็ใช้เป็น สีเดิมนี่แหละนะครับทำเป็นเสา นี่นะครับ อ่าเป็นไงเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็คืองานพิมพ์ภาพจากนิ้วมือของเราเป็นไงครับง่ายไหม อ่าง่ายๆนะครับไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับอ่ะต่อไปนะครับ คืองานพิมพ์ภาพจากวัสดุธรรมชาตินะครับอ่าคุณครูจะใช้ใบไม้นะครับที่คุณครูเตรียมมา อยู่สองใบ นะครับนี่ใบนี้กับใบนี้ โอเคนะครับ อ่า อันนี้จะต้องใช้พู่กันนะครับใช้พู่กันในการ จุ่มสีนะครับจุ่มสีแล้วก็เอามาระบายที่ที่ใบนะครับ อ่าทำตามครูแคนได้เลยนะครับครูขอเลือกใช้เป็นสีน้ำเงินละกัน ผสมกับสีเหลืองเนาะ น้ำเงินผสมเหลืองได้สีอะไรครับนักเรียนความรู้เดิมตั้งแต่ตอนป หนึ่ง สีอะไรครับ อ่าสีเขียวนั่นเองนะครับเราก็ระบายลงไปนะครับ งานพิมพ์ภาพเนี่ยเราจะไม่ใช้น้ำเยอะจนเกินไปนะครับเพราะว่าถ้าเราใช้น้ำเยอะเกินไปเนี่ยสีมันจะเหลวนะครับ แล้วมันจะไม่ติด กับใบไม้ของเรา เราก็ต้องระบายไปเรื่อย ทุลักทุเลหน่อยนะนักเรียน ครูไม่มีขาตั้งนะครับ อ่า แบบนี้ อ่า ประมาณนี้ละกันนะครับเดี๋ยวมันจะเลอะเละเทะไปกว่านี้ โอเคเมื่อระบายได้แล้วนะครับอ่ะบอกก่อนถ้าใบไม้เนี่ยให้หนูระบายที่หลังใบมันนะลูกนะครับหลังใบคือดูไงว่ามันเป็นหลังใบหน้าใบนะครับหน้าใบเนี่ยนักเรียนสังเกตดูใบไม้นะมันจะมีความมันแล้วมันจะเรียบนะครับ มันวาว ผิวเรียบนะครับ ส่วนหลังใบนะครับหลังใบจะมีลักษณะเป็นด้านๆไม่มันวาวเท่าหน้าใบแล้วมันจะมีเป็นลักษณะเป็นเส้นๆอ่าทั้งเรียนเห็นเห็นไหม อ่าแบบนี้เราจะระบายด้านนี้นะครับนี่ด้านหลังใบนะครับ ตรงนี้เพราะมันจะได้เห็นลวดลายของใบไม้ชัดเจนกว่าหน้าใบนะครับอ่าเมื่อเราระบายแล้วเราต้องคว่ำนะครับต้องรีบเลยนะไม่งั้นสีมันจะแห้งเร็วนะครับ คว่ำแบบนี้ อ่าเสร็จแล้วเราก็ วางลงไปนะครับแล้วก็กดเบาๆอ่า กดเบาๆพอนะครับทำเขาเบาๆ ไม่ต้องไปแบบทุบปุ้ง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 นะ เดี๋ยวอันนั้นกระดาษนักเรียนจะขาดใบไม้ก็จะขาดด้วยนะครับอ่ากดเบาๆแค่นี้ อ่าเมื่อเราได้แล้วเราก็เอาใบไม้ลอกขึ้นช้าๆนะครับ ช้าๆเอ๊ เห็นไหมครับนี่ได้แล้ว อ่าแค่นี้เอง นะครับง่ายมากๆเลย เราจะใช้ดอกไม้ก็ได้นะครับนี่ ดอกไม้ก็ได้อ่ะสมมติคุณครูจุ่มได้แล้วกัน มันระบายยากนะครับแต่จริงๆอันนี้ผิดวิธีนะจริงๆต้องเอาพู่กันมาระบายนะแต่ครูไม่มีมือถือนะครับครูไม่มีมือจับแล้วครูต้องใช้วิธีนี้แหละอ่าใบไม้เราแค่จุ่มลงไปแล้วเอาไปแปะนะครับนี่อันนี้ เห็นไหม อ่าแปะแบบนี้นะครับแล้วก็ยกขึ้น อ่าอีกสักหนึ่งที่แปะแบบนี้แล้วก็ ยกขึ้นนี่เห็นไหมครับ ได้แล้วนะครับงานพิมพ์ภาพจากวัสดุธรรมชาติจากใบไม้และดอกไม้นั่นเองนะครับนักเรียนไม่ต้องกังวลว่าอุ๊ยครูแคนทำไมมันไม่เห็นติดทั้งใบเลย ดอกไม้อะไรมันก็ไม่เห็น ติดหมดเลยเนี่ยเอาสีไประบายเพิ่มเติมได้ไหมไม่ได้นะครับมันจะเป็นแหว่งแหว่งมันจะด่างๆอะไรของมันก็ไม่เป็นไรนี่แหละมันคือความสวยงามของงานพิมพ์ภาพนะครับ นี่แหละเสน่ห์ของงานพิมพ์ภาพมันคืออยู่ตรงนี้นะครับอยู่ที่ความแหว่งแหว่งว้าวๆไม่เต็มนี่แหละ นะครับ ถ้าหนูเอาสีไประบายเพิ่มเติมเนี่ยมันจะไม่ใช่งานพิมพ์ภาพเลยครับมันจะกลายเป็นงานระบายสีทันทีแล้วมันจะหมดเสน่ห์ของงานพิมพ์ภาพไปเลย ฉะนั้นห้ามเอาอะไรไประบายทับไปอีกนะครับให้มันเป็นแบบนี้แหละนี่แหละคือเสน่ห์ของงานพิมพ์ภาพนะครับสุดท้ายนะครับในเรื่องของเศษวัสดุอ่าคุณครูเตรียมฝาขวดมานะครับนี่ ฝาขวดกับฝาปากกานะครับยังไม่รู้เลยว่าต้องทำไงอ่ะครูขออนุญาตนะครับอันนี้ผิดวิธีนะ ครูขออนุญาตลัดวิธีเลยคือการจุ่ม การจุ่มลงไปนะครับ นะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไง นะครับฝาปากกาก่อนนะครับป้าบเข้าให้ ยกขึ้นมานี่ ได้อยู่ได้อยู่อ่ะผสมกับสีน้ำเงินนิดนึง อ่ะป้าบเข้าให้ ยกขึ้นมาเอ้ยสวยอันนี้สวย ใช้ได้ครับใช้ได้อ่ะต่อไปอีกสักหนึ่งสีปั๊บ นี่ เป็นสีอะไรก็ไม่รู้ นะครับอ่ะต่อไปฝาขวดบ้างฝาขวดนี่ต้องใช้พู่กันนะครับเพราะมันจุ่มไปในนั้นไม่ได้ ก่อนอื่นนะครับ เวลาที่หนู ระบายสีเนี่ย ระบายจากอันอื่นมาเนี่ย หนูต้องล้างพู่กันให้สะอาดทุกครั้งนะครับ แล้วก็เช็ดด้วยผ้าเช็ดพู่กัน เพราะสีมันจะได้ไม่ไปปนกันนั่นเอง นะครับ นี่เช็ดให้เรียบร้อย นะครับ แล้วก็นำสีอ่ะครูขอสีเหลืองแล้วกัน สีเหลืองก็ระบายตรงปากขอบมันแบบนี้นะครับ ทุลักทุเลหน่อยนะครู ใช้มือเดียวนะครับ อ่ะ แบบนี้เมื่อเราได้แล้วนะครับ เราก็เอาไปคว่ำแล้วก็แปะเหมือนเดิม ปั๊บ ก็กดสักนิดหนึ่งนะครับ แต่ไม่ต้องกดแรงมาก เราก็ยกขึ้น แน่เห็นไหมครับ สวยงามมาก อีกสักหนึ่งที่ปั๊บ แล้วก็ยก นี่ได้สองวงเลยเห็นไหมครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับงานพิมพ์ภาพของเรานะครับ ทั้งจากนิ้วมือและมือของเราจากธรรมชาตินะครับ นี่เศษวัสดุธรรมชาติ และจากเศษวัสดุทั่วไปไม่ว่าจะเป็นไม้ไอศครีมนะครับ ฝาขวดน้ำ ยางลบไม้บรรทัดดินสออะไรได้หมดเลยนะครับ ก็จะออกมาเป็นผลงานที่สวยอลังการแบบนี้นะครับ โอเคสำหรับใครที่ อยากทำตามก็ทำตามครูได้เลยนะครับ อาจจะไม่ต้องแบ่งตามคุณครูแบบนี้ก็ได้ อาจจะวาดทั้งแผ่นกระดาษเลยก็ได้ หนูอาจจะทำเป็นตัวหนอนอาจทำเป็นรูปดอกไม้ อยู่ที่เรามีความคิดสร้างสรรค์อะไร เราสามารถลงมือทำได้เลยนะครับ ศิลปะไม่มีคำว่าผิดเนาะนะครับ ไม่มีคำว่า สวยหรือไม่สวยยังไงมันอยู่ที่คนจะมองนะครับ อยู่ที่ เขาเรียกว่าเป็นความรู้สึกของเรามากกว่านะครับ นั่นคือศิลปะนั่นเองนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ ในภาคของการปฏิบัติงานพิมพ์ภาพก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับผม โอเคครับ ขอให้นักเรียนสนุก แล้วก็ฝึกทำไปด้วยก็จะดีมากๆนะครับ โอเค วันนี้คุณครูแคนขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย นี่